วันนี้ป้าเปี๊ยกจะทำเมนู ต้มเป็ดนะคะ ต้มส้มนะคะ ต้มส้มแบบลาวๆนะคะ แล้วคุณลุงก็จะย่างปีกย่างหัวนะคะ อันนี้ป้าให้ดูคุณลุงเตรียมให้แล้วนะคะ คุณลุงเตรียมเนื้อให้แล้ว แล้วก็น้องไหมจองก็มาเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ นะคะนะคะ อุ้ยเรียบร้อยน่ารักจุงเบย อันนี้นะคะก็ ประมาณว่าเตรียมแล้วนะคะ เตรียม คุณลุงเตรียมสับ เนื้อให้นะคะ แล้วก็จะย่างแต่ป้าเตรียมน้ำซุปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูกัน อันนี้ป้าเตรียม น้ำซุปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังได้ที่แล้วน้ำซุปเดือดพร้อมกับเครื่องนะคะ เครื่องปรุงเครื่องเทศ ลงมาหมดแล้วนะคะ
ดูหอม
ก็กำลัง ได้ที่เลยนะคะ ตอนนี้น้ำซุปนะคะโอ้โหป้าทำไมเตี้ยแบบนี้เนาะเคาน์เตอร์ทำสูงหน่อยไม่รู้จะทำเผื่อใคร บ้านนี้ก็ไม่มีคนสูงซะหน่อยนะคะ โห เดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวป้าสูตรของป้านี้ก็คือว่า ทำน้ำซุปนี้นะคะ ก็คือเอาน้ำแล้วก็เอาเครื่อง หอมเครื่องเทศลงให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมะขามอ่อน แล้วก็ใบหม่อนนะคะ ใบมะขามอ่อนใบหม่อน แล้วก็มีมะขามเปียกด้วย มีข่ามีตะไคร้แล้วก็เครื่องหอม คุณลุงกำลังจะเอา หัวหอมหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ เมื่อเดือดได้ที่แล้วแล้วป้าก็ปรุงนะคะ ใส่เครื่องเทศแล้วสูตรของป้าก็คือจะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ เมื่อเดือดแล้วก็ค่อยเอาเนื้อลงมันจึงไม่คาวนะคะ ไม่เหม็นคาวนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังเอาเนื้อลง นะคะ เอาเนื้อลงไปที่น้ำกำลังเดือดๆแล้วนะคะ เนี่ย คุณลุงตักลงให้นะคะ แต่ว่าป้าเป็นคนปรุงนะคะ ว่าจะอร่อยสักเพียงใด คุณลุงไม่ต้องคนนะ ตักลงเดี๋ยวดิฉันจัดการเอง คือเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับที่ไม่ลับนะคะ ทุกท่านก็คือเวลาที่เราเอาเนื้อเอาปลาเอาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลงไปที่ หม้อเราจะไม่คนนะคะ ทุกท่านเราจะไม่คนนะคะ แค่จะให้น้ำเดือดขึ้นมา เนี่ยเราจะไม่ทำอะไรเลย ไม่คนนะคะ ก็ปล่อยให้น้ำเดือดขึ้นมาจนสุกนะคะ ทีนี้ปล่อยให้น้ำเดือดขึ้นมาจนสุกเมื่อเนื้อสุก กะว่าสุกแล้วไม่เหม็นคาวแล้วเราค่อยคนนะคะ ตอนนี้เราเอาลงไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยปล่อยให้น้ำเดือดขึ้นมาเองนะคะ ทุกท่าน โหทำหม้อใหญ่มากเลยนะคะ เป็ดตัวเบ้อเลยตัวใหญ่มากเลยนะ ทีนี้เราก็รอนะคะ ต่อไปรอน้ำเดือดนะคะ ทุกท่าน ปล่อยทิ้งไว้เลย ตอนนี้ก็ปิดฝาเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เอาเนื้อลงก็ปิดฝาเอาไว้ ให้หม้อมันเดือดนะคะ แต่ไม่ต้องคนนะคะ ทุกท่าน อันนี้ป้าพามาดูนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะคะ อันนี้ป้าก็ยังไม่คนนะคะ ให้มันสุกก่อน ให้เนื้อสุกก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปแตะต้องอะไรเลยนะคะ เดือดได้ที่แล้ว นี่เลยนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ ทุกท่าน เป็นตาแซ่บบ่น้อ น่าอร่อยไหมคะ ต้มเป็ดของป้านะคะ ต้มเป็ด ต้มส้มเป็ดนะคะ ต้มส้มเป็ดแบบลาวๆ นะคะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนแบบอีสานอีสาน แล้วก็ใส่ใบหม่อนนะคะ อู้ หน้าตาน่าทานมากเลย เนื้อเป็ดยั่วๆ นะคะ เป็ดอวบๆ นะคะ ก็นี่แหละ เป็นการต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บอีสาน แต่เป็นต้มเป็ดนะคะ ไม่ได้เป็นต้มหมูหรือว่าต้มไก่ แต่ว่าต้มเป็ดก็น่าจะได้เหมือนกันนะคะ อันนี้แหละ รสชาติบอกเลยว่าอร่อยมากๆ เลยนะคะเนี่ย ทำเองอร่อยเองนะคะ แต่เดี๋ยวสักหน่อยรอสมาชิกนะคะ แต่ก็คงจะเป็นการทานข้าวแบบว่า New Normal นะคะ อันนี้เป็นถ้วยกลางนะคะ ป้ามีถ้วยกลางแล้วก็จะมีที่ตักด้วยนะคะ มีที่ตัก แล้วก็ต่างคนก็คงจะต่างมาตักเอาจากที่นี่ตรงกลางใส่ถ้วยของตัวเองไปกินมุมใครมุมเรานะคะ คงจะไม่ได้นั่งโต๊ะอาหารทานด้วยกันแบบสามัคคีกันเหมือนเมื่อก่อน แต่คงจะเป็นการตักใส่ถ้วยของใครของเรา แล้วก็ถ้วยแบ่งนะคะ แล้วก็ไปทานคนละมุมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ให้รู้ว่าตอนนี้สำเร็จแล้วสำหรับต้มเป็ดอร่อยมากๆ นะคะ